สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในครึ่งปีที่พีใช้ตัว TECNO Spark Go สองสี่ กับมือถืองบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีซื้อตัวนี้ผมในการสั่งซื้อก็ง่ายๆผมไปหน้าโปรไฟล์ช่อง พีเพ ครับผมจะมีคำว่าชุมชนใช่ไหมนี่ครับผมมันจะมีลิงก์ในการสั่งซื้อผมกดผ่านลิงก์พีครับผมมันจะเด้งไปยังแอปเลยครับแอปส้มครับนี่ครับก็ทำการผมสั่งซื้อเลยผมในการสั่งซื้อก็ไม่ยากครับผมเรากดสั่งซื้อแล้วก็ใช้โค้ดซึ่งวันพีลงคลิปวันนี้ครับมันเหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับซึ่งเป็นมือถือสำหรับพีนะบอกเลยว่ามันคุ้มมากครับวันนี้พีจะมารีวิวว่าเฮ้ยหลังจากที่พีใช้งานมาและพีก็อัปเดตเฮ้ยหกเดือนตัวนี้มาครึ่งปีในปีสองพันสี่กับมือถือตัวนี้คือ สองพัน กว่าบาทราคาเต็มมันครับมันลดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับพี่จะขอรีวิวด้วยความจริงใจมาเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะบางทีคลิปพีอาจจะเคยลงแล้วผมแต่พีมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าเฮ้ยอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดมันเป็นไงบ้างเพราะว่าตั้งแต่พีแกะกล่องพีรีวิวมามันมีการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเรื่อยๆผมตัวนี้ซึ่งพีก็ทำการอัปเดตว่าเฮ้ยหลังจากอัปเดตแล้วมันเป็นยังไงผมซึ่งล่าสุดที่พีลงคลิปคือวันที่ สิบแปด มิถุนายนผมก็คือเดือนหกนั่นเองครับผมเดือนนี้มาดูว่ามันเป็นไงบ้างเนาะพี่จะขอพูดเรื่องลำโพงก่อนลำโพงนี้ ถ้าพี่จะเปรียบเทียบกับราคาหลัก หกพัน เจ็ดพัน นะครับลำโพงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้เป็นลำโพงที่เป็นแบบลำโพง ดี ที เอส บอกเลยว่าเสียงคุณภาพคือโคตรดีอ่ะเสียงคือดีมากเป็นลำโพงที่รู้สึกว่ามือถือ หนึ่งพันเก้าร้อย ให้เสียงมาคือ work มากครับคือเช่นพีผมตอนนี้พีอยู่นอกสถานที่ในการ ที่พีมารีวิวให้ดูผมว่ามาดูว่าเสียงมันมีความกังวานมากน้อยเพียงใดครับซึ่งพีอาจจะเปิดแบบว่าเปิดไม่ได้เสียงดังมากมายครับอาจจะเปิดได้ประมาณสักระยะหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะรบกวนภายนอกนะผมตัวนี้อีกครับซึ่ง Wi-Fi ผมมันก็สามารถ support Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ผมตัวนี้ได้ซึ่งเอาตรงๆนะเป็นมือถือที่รู้สึกว่าเสียง ไม่อวยครับคือเสียงดีจริง เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยผมว่าเสียงเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะดูครับดูเสียงนะผมนี่ครับดูเสียงครับ นี่ครับ
When you feel
ดูครับดูเสียง
low, you can still go. Even when
คือเสียงมันดังมากซึ่งไม่อยากเปิดเสียงดังจริงครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็อยู่ข้างนอกครับคือเสียงมันดังมากครับ
you feel slow, you can still go.
นี่เสียงมีความกังวานของเสียงครับและเนื้อเสียงบอกเลยว่าสุดยอดครับเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะให้สเปคมาคือคำว่าคุ้มจริงครับตัวนี้แล้วก็กล้องครับกล้องให้มาคือเป็นกล้องหลังที่ตัวนี้ สิบสาม ล้านกล้องหน้า แปด ล้านมีไฟแฟลช แอล อี ดี ครับผมทางด้านหน้าด้านหลังครับพี่แกให้มาบอกเลยว่า สุดมาก ขอเรียกเลยว่าเรื่องกล้องคือเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องถือว่าดีครับ Android สิบสาม เป็น HiOS เวอร์ชันสิบสาม ครับผมสำหรับพีถือว่าเป็นมือถือที่เพียงพอมากครับ แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กับตัวนี้ชาร์จ สิบ วัตต์สำหรับพีก็ถือว่าใช้กับยี่ห้อ Third Party ยี่ห้ออื่นผมในการเสียบ แล้วก็แป๊บเดียว Power Bank ก็สามารถ support ในการใช้งานครับ แล้วก็แรม สามจิกบวกเพิ่ม สามจิกเป็น หกจิกกับ ROM หกสิบสี่สำหรับพีนะ แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์สำหรับตัวนี้บอกเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มแน่นอนครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอขนาด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ หน้าจอ หกจุดหก นิ้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย ซึ่งให้มาเกินคำว่าคุ้มจริงๆครับ ตัวนี้คือพี่ไม่อวยจริงๆนะอันนี้พูดจริงว่าให้มาเกินคำว่าคุ้มครับ ดูครับว่าหน้าจอในการสู้แสงเป็นไงบ้าง นี่ แล้วกล้องครับผมนี่พีว้าวมากกล้องครับ ดูครับพี่จะเปิดกล้องให้ดูนี่ครับ ดูครับในการจับโฟกัสของกล้องอ่ะรู้สึกว่าตัวซอฟต์แวร์ของตัวนี้อ่ะมันจับกล้องบอกเลยว่ามันจับใบหน้าของเราอ่ะทำหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการ portrait ของรูปภาพอ่ะได้อย่าง work มากครับ ซึ่งเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่ามัน work สำหรับผมอ่ะนี่ครับ ก็ในการถ่ายครับ นี่ ก็กดปุ่มตรงนี้ผมในการถ่ายเลย นี่ ชัตเตอร์ก็กดง่ายครับ จากใจผมว่าใครหามือถืองบ พันเก้าร้อย พีพูดจากใจจริงๆว่ามันคุ้มจริงครับ แบบไม่อวยเลย ดูครับ ในการทำพอ portrait ครับ หน้าชัดหลังเบลอ บอกเลยว่าตัวนี้คือทำ portrait คือมาอย่างดีมาก อันนี้ขอชื่นชมวับว่า portrait คือดีจริงครับ แล้วก็มันตัดขอบของบริเวณรูปภาพของเราอะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ครับ หมวดต่างๆมีให้เราเยอะแยะมากมายครับผม หมวดต่างๆ แล้วก็มีการใช้งานพวกตัว เอ ไอ Cam ก็มีนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีภาพถ่ายแบบนี่ครับแบบ เอ อาร์ ครับ ใช้ เอ อาร์ ในการทำภาพถ่ายครับ ซึ่งมีให้เราปรับเยอะแยะมากมายเลยนี่ครับโอ้ดีมากอ่ะ ซึ่งฟังก์ชันบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ body ก็มีความสวยงามครับ เอาตรงนะ body มันสวยจริงนะตัวนี้เห็นไหมนี่ครับ ซึ่งเอาตรงๆพอพูดแบบในฐานะคนรีวิวแล้วกันครับ ถ้ามองหามือถือไม่เกิน สองพัน น่ะ พีก็รู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นมือถือที่คุ้มครับสำหรับพีนะ แล้วก็ผมตัวนี้ Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกมสำหรับพีถือว่าในการจัดการความร้อนแล้วก็ปรับ หกสิบ เฟรม แล้วเปิดตัวนี้ต่ำๆกับเกม อาร์ วี ครับ รู้สึกว่ามันลื่นไหลมากๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันลื่นไหลจริง ซึ่งพีเคยลงคลิปในการเล่นเกมล่าสุดให้ดูแล้ว อาร์ วี อ่ะ คือมันลื่นไหลจริง แล้วมันมีความ smooth ของตัวเครื่องมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเล่นเกมถือว่าดีมากครับผมสำหรับพีนะ ซึ่งเป็นมือถือที่เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter ก็ยังสบายหายห่วงครับ เล่น TikTok ก็เพียงพอครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือที่อยากมา present มากว่า มันคุ้มจริงๆ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันว่า เฮ้ย พี่ถ้าหามือถือปล่อย hotspot แบตอึดรุ่นไหนดี ซึ่งพี่ก็ใช้ iPad เห็นไหมครับว่าใช้ iPad ที่เป็นตัวตัว Wi-Fi แล้วพี่ก็เอาตัวนี้มาปล่อย hotspot ครับ รู้สึกว่าในการรับสัญญาณ สี่จี พี่ก็ใช้แพ็กเกจประมาณ สามถึงสี่ร้อย ครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเพียงพอในการใช้งานว่าตัวนี้เอามาปล่อย hotspot เอามาใช้งานครับ ซึ่งเอาตรงนะมันโอเคครับ ซึ่งอันนี้อ่ะพี่ใช้งานจริงๆครับ พี่นำไปพกพาถ่ายรูปนอกสถานที่ครับ ดูครับว่าในการทำหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งพีก็ไปพกพาจริงๆ ตัวนี้นี่ครับ อันนี้พูดฐานะผู้บริโภคจริงๆว่า ถ้าเพื่อนๆหามือถืองบ พันเก้าร้อย บาท ที่คุณสมบัติที่มันมันคุ้มอ่ะ เพื่อนๆเราคอมเมนต์เลยว่าเอ้ยตัวไหนคุ้มนะบอกพีผมเพราะว่าพีจะไปทำรีวิวให้ดูว่ามันคุ้มไหม ซึ่งตัวนี้พีรู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับสำหรับราคา พันเก้าร้อย บาทนะ เอาตรงว่ามันคุ้มครับ จริงๆ ลิงก์ในการสั่งซื้อก็พีจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปนี้ผมซึ่งไปกดใต้คลิปนี้ของพีได้นะครับ หรือว่าไปติดตามโปรโมชั่นของพีที่ TikTok PrePlay หรือว่าช่อง YouTube PrePlay ครับ พีก็ซื้อมาจากลิงก์นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยแล้วมันเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับผมในการสั่งซื้อเนาะ ซึ่งมันก็เป็นมือถือที่รู้สึกว่าไม่อยากอวย แต่ก็ใช้งานมาด้วยความจริงใจจริงๆครับว่าใครหามือถือให้แบบคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปแล้วก็เด็กๆใช้งานเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับไม่ต้องจริงจังอะไรมากมาย หรือว่าถ้าต้องการใช้งานเป็นเครื่องสำรอง ตัวนี้ก็ยังเป็นมือถือที่สำหรับพีนะ มันใช้งานดีครับ ยืนยันจากปากพีเองเลยว่า Tecno Spark Go สองสี่ ยังไงก็เป็นมือถือที่ราคา พันเก้าร้อย ที่มันคุ้มครับผมลำโพงคู่หน้าจอสวย refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กล้อง สิบสาม กล้องกล้องหน้า แปด ล้านนะครับผมตัวนี้สำหรับพีถือว่าเพียงพอ Android สิบสาม แรม สาม จิกบวกเพิ่ม สาม จิกกับ ROM หกสิบสี่ เพิ่มตัว microSD card ได้อีกหนึ่งเทราไบต์สำหรับพีก็เป็นมือถือที่คุ้มครับ วันนี้พีเพขอจบคลิปในการที่เอามาครับผมตัวนี้รีวิวแล้วก็อัปเดตให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผมสำหรับพีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ